สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาซ่อมปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ปั๊มน้ำขนาดหนึ่งแรงนะครับ เป็นท่อแบบ ท่อคู่นะครับ หรือที่เรียกว่าปั๊มเจ็ตนะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อาการตัวนี้ลูกค้าเอามาซ่อมก็คือ ไม่หมุนนะครับ บางจังหวะหมุนแล้วติดนะครับ ตัวนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หอยโข่งนะครับ หรือตัวหัวกะโหลกนะครับปั๊มน้ำนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นปั๊มเจ็ตจะมีท่อคู่นะครับ จะมีท่อเล็กกับท่อใหญ่นะครับ ตัวท่อเล็กจะเป็นตัวดันลมลงไปนะครับ เพื่อ เป่าน้ำขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นขดลวดทองแดงนะครับ หรือที่เรียกว่า ขดลวดสเตเตอร์นะครับ ตัวนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ ตอนแรกลูกค้าบอกว่าขดลวดน่าจะไหม้นะครับ ตอนแรกบอกให้พันขดลวดใหม่นะครับ แต่ว่าผมเช็คดูแล้วนะครับ ขดลวดไม่เป็นไรนะครับ ปกติดีนะครับ แต่ว่าตรงร่องสเตเตอร์นะครับ หรือตรงร่องสล็อตเนี่ยมีมีรอยเสียดสีนิดนึงนะครับ ก็เลยดูที่ตัวโรเตอร์นะครับ ตัวแกนหมุน นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้จะมีคราบดำๆนะครับ ตรงหัว ไอ้แม่มือผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีรอยดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ คราบตัวนี้มาจากคราบอะไรนะครับ มาจากคราบ จระบีนะครับ ตัวลูกปืนนะครับ หรือที่เรียกว่าแบริ่งนะครับ ตัวข้างหน้านะครับ เพราะว่า ตัวโรเตอร์นะครับ มันจะมี ลูกปืนนะครับ หน้าหลังเนาะหรือที่เรียกว่าหัวท้ายนะครับ ตัวข้างหลังไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ตัวท้ายนะครับ ตัวท้ายนะครับ มันก็จะ ประกบอยู่กับตัวฝาปิดนะครับ ด้านหลังคือตัวนี้นะครับ ฝาปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีน็อตหรือสกรูยึดนะครับสี่ตัว นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากเราถอดออกมาแล้วนะครับ นะครับ เราจะสังเกตว่ามันมันโยกได้นะครับ ปกติแกนแกนมันจะไม่โยกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ วิธีสังเกตดูนะครับว่าลูกปืนแตกหรือเปล่านะครับ ให้เราโยกดูนะครับ นะครับเนี่ยตัวนี้ถ้ามันโยกแบบนี้นะครับ แสดงว่า มีสองอาการนะครับหนึ่งบูทนะครับ มันสึกกับสองนะครับ ลูกปืนนะครับ มัน แตกนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ โชคดีที่ ตัวสเตเตอร์นะครับ มันมีตัวเทอร์โมสตัทนะครับ หรือที่เรียกว่าเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ไม่งั้น ตัวขดลวดน่าจะไปแล้วนะครับ น่าจะไหม้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะมีตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัดความร้อนนะครับ เหมือนกับในพัดลมนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ตัวนี้มาวิเคราะห์อาการนะครับสาเหตุนะครับดูสังเกตดูนะครับโอ้รวมเยอะเลยนะครับแสดงว่า ปืนแตกนะครับน่าจะเกิดจากการใช้งานหนักนะครับนะ โอเคครับวันนี้มาวิเคราะห์อาการกันเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจและกดกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ